พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม ระลึกถึงนักบุญโยอากิมและนักบุญอันนา บิดามารดาของพระนางมารีพรหมจารี บทอ่าน จากหนังสือบุตรศิราบทที่ 44 ข้อ 1 และข้อ 10 ถึง 15เราจงสรรเสริญบุคคลเรืองนามเถิด คือบรรพบุรุษของเราตามลำดับมา บรรพบุรุษของเราเป็นผู้มีคุณธรรม คุณงามความดีของเขาไม่มีวันถูกลืม มรดกมีค่ายังคงอยู่กับเชื้อสายของเขา คืออยู่กับลูกหลาน เชื้อสายของเขาซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญา ลูกหลานต่อมาก็ซื่อสัตย์ตามแบบเขาด้วย เชื้อสายของเขาจะดำรงอยู่ตลอดไป ความรุ่งเรืองของเขาจะไม่ถูกลบล้างเลย ศพของเขาถูกฝังไว้อย่างสงบ แต่ชื่อเสียงของเขาจะคงอยู่ตลอดไป ชุมชนต่างๆจะประกาศปรีชาญาณของเขา ที่ประชุมจะสรรเสริญเขา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 16 ถึง 17 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ส่วนท่านทั้งหลาย ตาของท่านเป็นสุขที่มองเห็น หูของท่านเป็นสุขที่ได้ฟัง เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ประกาศกและผู้ชอบธรรมจำนวนมากปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่แต่ก็ไม่ได้เห็น ปรารถนาจะฟังสิ่งที่ท่านฟังอยู่แต่ก็ไม่ได้ฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้เป็นวันฉลองนบุญโยอากิมและอันนา บรรดาคริสตชนหลายคนมีความศรัทธาต่อนบุญอันนามาก ท่านเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของหลายคน พ่อจึงเห็นเป็นการสมควรพูดถึงนักบุญทั้งสองในโอกาสนี้ เราทราบจากธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาลว่า บิดามารดาของพระแม่มารีชื่อโยอาคิมและอันนา แต่เราไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เพื่อยืนยันเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านทั้งสอง หรือแม้แต่ชื่อที่เราได้กล่าวมาข้างต้น เราได้ประวัติเก่าแก่ที่สุดจากเอกสาร ที่มีชื่อว่าพระวรสารโดยนบุญยากอบ ซึ่งพระศาสนาจักรก็ไม่ได้ถือว่าเป็นหนังสือที่อยู่ในรายการหนังสือที่ได้รับการดลใจจากพระ ตำนานที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้เล่าว่า โยอาคิมกับอันนาแต่งงานกันมาหลายปีแต่ไม่มีบุตร วันหนึ่งทูตสวรรค์ประจักษ์มาหาท่านทั้งสองและแจ้งข่าวว่า พระเจ้าจะโปรดให้ท่านมีบุตร นบุญอันนาจึงได้สัญญากับพระว่า จะมอบถวายบุตรคนนี้ให้กับพระ เหมือนที่นางฮันนามารดาของซามูเอลได้กระทำ ตามที่มีบันทึกไว้ในหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง อาจมีบางคนถามว่า เราสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างจากชีวิตของบุคคลที่เราไม่รู้จัก และเราจะถวายเกียรติท่านอย่างไร แต่คำถามที่เราน่าจะถามมากกว่าก็คือ เพราะเหตุใดพระศาสนาจักรจึงให้เกียรติท่านทั้งสอง ไม่ว่าท่านทั้งสองจะชื่ออะไรหรือชีวิตของพวกท่านเป็นอย่างไร ความจริงก็คือท่านทั้งสองเป็นบิดามารดาของแม่พระ ได้ให้กำเนิดเลี้ยงดูสั่งสอนอบรมให้พระนางเติบโตขึ้นสมเป็นมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า การอบรมสั่งสอนของท่านทั้งสองทำให้วันหนึ่ง แม่พระสามารถตอบทูตสวรรค์ที่มาแจ้งข่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกท่านเป็นมารดาของพระผู้ไถ่ว่า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด การอบรมที่ท่านทั้งสองได้มอบให้กับพระแม่ ก็เป็นแบบอย่างให้แม่พระนำไปอบรมพระเยซูเจ้า ความเชื่อของท่านทั้งสองเป็นพื้นฐานของความกล้าหาญและพลัง ที่ทำให้แม่พระสามารถยืนอยู่แทบเชิงกางเขน ในขณะที่ลูกของพระนางกำลังถูกตรึงอยู่บนนั้น และพระนางก็ยังมีความเชื่อ ชีวิตและการกระทำของท่านนักบุญทั้งสองเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พ่อแม่ทุกคน ความศรัทธาต่อนักบุญอันนาแพร่หลายทั่วไปในยุโรปโดยทางศรัทธาประชาชน ชาวฝรั่งเศส พวกเขาเชื่อว่ามารีชาวมักดาลา ลาซารัส มาร์ธา และบรรดามิตรสหายของพระเยซูเจ้า ได้ข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วขึ้นบกที่เมืองมาเซ ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ณ ที่นั้นพวกเขาทำการเผยแผ่ข่าวดีเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า กลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มศรัทธาต่อมารีชาวมักดาลา เป็นผู้นำพระธาตุของนบุญอันนาไปกับพวกเขาด้วย เรื่องเล่ายังพูดต่อไปว่าพระสังฆราชนบุญอัลสปิเช ได้ฝังร่างของนบุญอันนาไว้ใต้วัดของแม่พระที่แอป เมื่อพวกบาบาเรียนมาโจมตีในบริเวณนั้น ห้องใต้ดินจึงถูกปกปิด ด้วยสิ่งปรักหักพัง สถานที่จึงถูกทิ้งร้าง 600 ปีต่อมาในสมัยที่พระเจ้าชาลมานปกครอง ศพของนบุญอันนาได้ถูกขุดขึ้นมาโดยพวกคนงานเหมืองแร่ ดังนั้นบรรดากลาสีเรือและคนงานเหมืองแร่แถวเมืองมาเซ จึงมีความศรัทธาต่อนบุญอันนาเป็นอย่างมาก และพวกเขาก็นำความศรัทธานี้ไปเผยแพร่ทั่วไปในยุโรป สักการสถานเป็นเกียรติแด่นบุญอันนาที่เยรูซาเล็มและที่แอปในประเทศฝรั่งเศสยังคงอยู่ทุกวันนี้ นบุญอันนาเป็นองค์อุปการะของบริตานีในฝรั่งเศส ดินแดนของพวกกาลาสีเรือ สักการสถานของนบุญอันนาที่โดเรถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 17 เป็นศูนย์กลางการจาริกแสวงบุญที่ใหญ่โตแห่งหนึ่งของยุโรป ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นได้นำความศรัทธาต่อนบุญอันนาเป็นไปเผยแผ่ที่แคนาดา พวกเขาได้สร้างสักการสถานนบุญอันนาใกล้เมืองกวีเบก ในปีคริสตศักราช 1658 เราคุ้นกับสักการะสถานนักบุญอันนาในประเทศมาเลเซีย มีผู้จาริกแสวงบุญจากประเทศไทยไปแสวงบุญเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ในประเทศเราก็มีชื่อเสียงที่ได้แก่วัดนบุญอันนาท่าจีน อาสนวิหารนบุญอันนานครสวรรค์ และแน่นอนในสังฆมณฑลของเราที่วัดอันนาเกาะสมุย ข้าแต่นบุญโยอากิมและอันนาช่วยวิงวอนเพื่อเราด้วยเถิด ขอพระเจ้า ทรงอวยพรท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน